คนเราสมัยนี้ รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆลูกเอ้ย บางคนมือตีนดี แข็งแรงยิ่งกว่าควาย แต่กลับไม่ยอมทำมาหากิน ยอมลดเกียรติศักดิ์ศรี มานั่งแบมือขอเงินคนอื่นกิน ที่ร้ายกว่านั้น คือการแกล้งพิการ หลอกลวงความสงสารของคนใจบุญ หนูเคยสงสัยไหมลูก ว่าขอทานตาบอดหลังค่อมที่เราหย่อนเงินให้ลับหลังเรา เขาอาจจะเป็นเศรษฐีที่รวยกว่าเราก็ได้ เหมือนกับเรื่องของลุงเข้ม นักแสดงรางวัลตุ๊กตาทองประจำตลาดสด ชายผู้เปลี่ยนน้ำตาปลอมๆให้กลายเป็นเงินล้าน แต่สุดท้ายสิ่งที่แลกมา มันคือความมืดมิดที่เขาจะไม่มีวันหนีพ้นไปตลอดกาล เช้าตรู่ที่ตรอกแคบๆหลังตลาดสด ลุงเข้ม ชายวัยกลางคนร่างกำยำ ขับรถปิกอัพคันโก้มาจอดแอบไว้ เขาหันซ้ายหันขวา เมื่อเห็นว่าปลอดคน ก็รีบถอดเสื้อเชิ้ตดีๆออก หยิบเอาเสื้อเน่าที่ทั้งเหม็นทั้งขาดวิ่นขึ้นมาสวมแทน หยิบตลับยาหม่องมาทาที่ขอบตา ถูถูถู จนตาแดงก่ำเหมือนคนร้องไห้หนัก แล้วหยิบไม้เท้าเก่าๆกับขันบุบๆออกมาถือ จากเสี่ยเจ้าของรถปิกอัพ กลายสภาพเป็นตาเฒ่าขาเป๋ตาบอดภายในพริบตา ลุงเข้มแสยะยิ้มกับกระจกรถ ซ้อมบทบาทก่อนออกแสดง เอาละเว้ยไอ้เข้ม วันนี้วันพระคนเยอะแน่ ต้องโกยให้ได้สัก 3,000 มันดัดหลังให้ค่อมลง แกล้งทำมือสั่นเทา แล้วค่อยๆเดินลากขา คลืด คลืด ออกไปสู่หน้าตลาด พร้อมกับเสียงร้องโหยหวน ที่ใครได้ยินก็ต้องหันมอง ช่วยด้วยครับ ตาบอดมองไม่เห็น ข้าวยังไม่ตกถึงท้องเลย เมตตาคนพิการด้วยเถิดพ่อคุณแม่คุณ ท่ามกลางผู้คนที่เดินจับจ่ายซื้อของ น้องดา เด็กหญิงตัวน้อยในชุดนักเรียนเก่าซีด ยืนกำเงินเหรียญ20 บาทแน่น นั่นคือเงินค่าขนมก้อนสุดท้ายของวัน ที่แม่ผู้ยากจนเจียดให้มาซื้อข้าวเที่ยง แต่พอน้องดาหันไปเห็นลุงเข้ม ที่นั่งตัวสั่นงันงก ร้องไห้น้ำมูกไหลอยู่ข้างกองขยะ หัวใจดวงน้อยๆ ก็เกิดความสงสารจับใจ น้องดาค่อยๆเดินเข้าไปหา คุณลุงจ๋า คุณลุงหิวไหม ลุงเข้มแกล้งทำเป็นสะดุ้ง ควานมือสเปะสปะไปในอากาศ หิวเหลือเกินหลานเอ้ย ลุงไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้ว ตามองไม่เห็น จะไปหากินก็ลำบาก คำโกหกคำโตพ่นออกมาจากปากอย่างคล่องแคล่ว น้องดามองเงินในมือ แล้วมองลุงเข้มก่อนจะตัดสินใจเด็ดขาด เด็กน้อยค่อยๆบรรจงวางเหรียญ20 บาท ลงในขันของลุงเข้มอย่างเบามือ กริ๊ง หนูให้ลุงนะคะ ลุงเอาไปซื้อข้าวกินนะ รอยยิ้มของเด็กน้อยผู้เสียสละ มันช่างบริสุทธิ์งดงามเหลือเกินลูกเอ้ย โดยที่หารู้ไม่ว่ากำลังทำบุญกับซาตาน พอน้องดาเดินลับตาไป ลุงเข้มที่แกล้งตาบอด ก็รีบหรี่ตาข้างหนึ่งขึ้นมามองในขัน พอเห็นว่าเป็นแค่เหรียญ20 บาท สีหน้าของมันก็เปลี่ยนจากหน้าสงสาร เป็นบึ้งตึงทันที มันหยิบเหรียญนั้นขึ้นมาด้วยความรังเกียจ และบ้วนน้ำลายรด ทุย โถ่เอ้ย นึกว่าจะแน่ ที่แท้ก็ให้แค่20จะไปพอยาไส้อะไรวะ มันมองซ้ายมองขวา แล้วโยนเหรียญ20 บาทนั้น ทิ้งลงท่อระบายน้ำข้างหลังอย่างไม่ใยดี จ๋อม เงินค่าข้าวทั้งวันของเด็กน้อยผู้ยากจน ถูกทิ้งขว้างเหมือนขยะ ลุงเข้มล้วงกระเป๋าตัวเอง หยิบแบงค์ร้อยแบงค์พันที่หลอกคนอื่นได้ก่อนหน้านี้ขึ้นมานับ ต้องเจอพวกคนรวยโง่ๆนุ่น ถึงจะได้น้ำได้เนื้อ เด็กจนๆอย่าเสนอหน้ามาให้กูเลย รกขันเปล่าๆ ดูมันทำสิลูก หัวใจมันทำด้วยอะไร คนแบบนี้ นรกยังไม่อยากจะรับเลย ในขณะที่ลุงเข้มนั่งนับเงินอย่างมีความสุข ที่โรงเรียน น้องดานั่งกุมท้องที่ร้องจ๊อกจ๊อกด้วยความหิว เพื่อนๆกินข้าวกันอร่อย แต่น้องดาต้องแอบไปดื่มน้ำก๊อกประทังความหิว แต่เด็กน้อยก็ยังยิ้มได้ เพราะภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนพิการ ความดีของหนูน้อย ฟ้าดินรับรู้ และฟ้าดินนี่แหละ ที่กำลังจะส่งบทลงโทษที่สาสมที่สุด ลงมาจัดการกับไอ้คนลวงโลกในเร็วๆนี้ วันพรุ่งนี้จะมีตัวละครสำคัญโผล่มา คนที่จะมากระชากหน้ากากลุงเข้ม และทำให้มันต้องชดใช้กรรมแบบติดจรวด เตรียมตัวดูจุดจบของคนใจหมาไว้ให้ดีนะลูก วันต่อมา ขณะที่ลุงเข้มนั่งครวญครางบีบน้ำตาอยู่ที่เดิม จู่ๆที่ปากทางตลาด ก็ปรากฏร่างของหญิงชราคนหนึ่ง ยายบัว ขอทานตาบอดตัวจริงเสียงจริง แกเดินหลังค่อม ใช้ไม้เท้าเก่าๆเคาะพื้น ก๊อกก๊อกก๊อก เพื่อนำทาง ดวงตาของแกเป็นสีขาวขุ่น มองไม่เห็นแสงตะวันมาหลายสิบปีแล้ว เสื้อผ้าที่ใส่ก็เหม็นอับจริงๆ ไม่ได้แกล้งทำเหมือนลุงเข้ม ความน่าสงสารของยายบัว มันออกมาจาก inner โดยไม่ต้องแสดง ชาวบ้านร้านตลาดเห็นเข้า ก็พากันกรูเข้าไปช่วยเหลือ ยายจ๋า เอาข้าวต้มมัดไปกินนะ นี่จะยาย เงิน100เก็บไว้นะ คนแห่ไปรุมให้ทานยายบัวจนล้นหลาม ทิ้งให้ลุงเข้มนั่งตบยุงอยู่คนเดียว ขันของยายบัวเต็มไปด้วยเงิน ส่วนขันของลุงเข้มว่างเปล่า ลุงเข้มแอบหรี่ตามองด้วยความอิจฉาริษยา ไฟในตาร้อนเผา น้อย อีแก่นี่มาจากไหนวะ มาแย่งลูกค้ากูหมด มันเจอดีแน่ สันดานโจรมันเริ่มทำงานทันที ลุงเข้มรอจังหวะที่คนเริ่มซา แกล้งทำเป็นลุกขึ้นเดินโซเซ ทำท่าเหมือนคนตามองไม่เห็น แกว่งไม้เท้าไปมามั่วซั่ว แล้วพุ่งตรงดิ่งเข้าไปหาทางยายบัว โครม ลุงเข้มแกล้งเดินชนยายบัวเต็มแรง ร่างผอมบางของยายบัวกระเด็นไปกระแทกแผงผัก ล้มคว่ำขมำหงาย ขันเงินที่ชาวบ้านบริจาคมาหกกระจายเกลื่อนพื้น กริ้ง แกร่ง ยายบัวตกใจสุดขีด ร้องเสียงหลง ว้าย ใครน่ะ ช่วยด้วย ยายมองไม่เห็น มือไม้แกควานหาขันข้าวด้วยความหวาดกลัว แต่มือแกไปสัมผัสโดนรองเท้าหนังราคาแพงของลุงเข้มแทน แทนที่ลุงเข้มจะขอโทษ มันกลับฉวยโอกาสนรก อาศัยจังหวะชุลมุนที่ยายบัวกำลังมึนงง ลุงเข้มรีบกวาดเอาเงินแบงค์ร้อย แบงค์50ที่ตกเกลื่อนพื้น ยัดใส่กระเป๋าตัวเองอย่างรวดเร็ว ฟึบ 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 มันขโมยเงินคนตาบอดหน้าด้านๆกลางวันแสกๆ พอยายบัวคลำเจอขันเปล่า แกก็รู้ทันทีว่า เงินหายไป เงินยาย เงินยายหายไปไหนหมด <laughs> เอาคืนยายมาเถอะนะ ยายเก็บไว้ซื้อยา แกยกมือไหว้ไปทั่วทิศ น้ำตาไหลพรากอาบแก้มที่เหี่ยวย่น แต่ลุงเข้มกลับแสยะยิ้มมุมปาก ตบกระเป๋าเสื้อที่ตุงไปด้วยเงินของคนอื่นอย่างสะใจ พอชาวบ้านเริ่มวิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์ ลุงเข้มก็งัดไม้ตายก้นหีบออกมาใช้ นั่นคือการใส่ร้ายป้ายสี มันแกล้งล้มลงไปนอนร้องโอดโอยข้างๆยายบัว แล้วชี้หน้าด่ายายบัวเสียงดังลั่นตลาด โอ๊ย ช่วยด้วยจ้า ยายแก่คนนี้แกแกล้งเดินชนผม แกจะแย่งที่ทำกินผม ดูสิครับ เดินชนคนพิการอย่างผมได้ลงคอ ชาวบ้านบางคนที่ไม่รู้เรื่องก็เริ่มลังเล อ้าว ยายแก่ทำงั้นเหรอ แย่จังเลยนะ รังแกคนพิการด้วยกัน ลุงเข้มได้ทีขี่แพะไล่ ตะคอกใส่ยายบัวซ้ำ ไปเลยนะ ไปหากินที่อื่น อย่ามาสำออยแถวนี้ คนเขาดูออกว่าแกแกล้งตาบอด ดูมันพูดสิลูก ตัวเองปลอมแท้ๆ แต่ไปด่าคนจริงว่าปลอม ยายบัวเถียงไม่ออก เลยแต่นั่งร้องไห้กอดไม้เท้า หมดหนทางสู้รบปรบมือ ลุงเข้มคิดว่าตัวเองชนะใสๆ ไล่คู่แข่งไปได้ แถมได้เงินฟรีอีกต่างหาก มันแอบยักคิ้วให้ยายบัวที่กำลังเดินคอตกออกจากตลาดไป แต่หารู้ไม่ว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนชั่วยังมีกล้องมือถือ ที่มุมตึกด้านบน มีพลเมืองดีคนหนึ่ง ยืนถือมือถือ ถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้ ตั้งแต่ตอนที่ลุงเข้มแกล้งเดินชน ตอนขโมยเงิน ไปจนถึงตอนตอแหลใส่ร้ายยายบัว หลักฐานมัดตัวแน่นหนา คลิปนี้กำลังจะถูกอัปโหลดลงโซเชียลในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า และเมื่อความจริงเปิดเผย ตลาดแห่งนี้จะลุกเป็นไฟ เตรียมดูฉากวิ่งสู้ฟัดของไอ้ลวงโลกในตอนหน้าได้เลยลูกเอ้ย งานนี้บอกเลยว่า กรรมติดจรวดของจริง ขณะที่ลุงเข้มนั่งยิ้มกริ่ม ภูมิใจในผลงานการแสดงของตัวเอง จู่ๆบรรยากาศในตลาดก็เริ่มแปลกไป จากที่คนเดินผ่านไปมาเฉยๆ เริ่มมีคนหยุดยืนมองลุงเข้ม แล้วซุบซิบกัน บางคนเปิดมือถือให้เพื่อนดู แล้วชี้หน้ามาทางลุงเข้มด้วยสายตาอาฆาต เฮ้ย ไอ้ขอทานคนนี้ไง ที่มันแกล้งเดินชนยายบัวในคลิป เสียงตะโกนของวัยรุ่นคนหนึ่งดังขึ้น จริงด้วย ดูสิ มันขโมยเงินยายไปชัดๆ เลวระยำจริงๆ คลิปวิดีโอที่พลเมืองดีถ่ายไว้ ถูกแชร์ว่อนเน็ตจนทั่วตลาดแล้ว ลุงเข้มเริ่มหน้าถอดสี เหงื่อแตกพลั่ก เฮ้ย อะไรวะ คลิปอะไร ซวยแล้วกู มันพยายามจะคว้าไม้เท้า เพื่อจะแกล้งเดินกะเผลกหนี แต่ไม่ทันแล้ว แม่ค้าเขียงหมูที่ถือมีดปังตอ วินมอเตอร์ไซค์ที่กำหมวกกันน็อก ชาวบ้านนับสิบคน เริ่มเดินฮือเข้ามาล้อมวง เอาเงินคืนยายบัวมานะ ไอ้18มงกุฎ อย่าให้กูจับได้นะ มึงตายคาตีนแน่ ด้วยความตกใจสุดขีด สัญชาตญาณเอาตัวรอดมันทำงานไวกว่าสมอง ลุงเข้มลืมบทบาทคนพิการไปซะสนิท มันทิ้งไม้เท้า แล้วกระโดดลุกขึ้นยืนตัวตรงแหนว แล้วออกตัววิ่งแนบ ฟิว วิ่งไวยิ่งกว่าหมาโดนน้ำร้อนลวก กระโดดข้ามแผงผักอย่างคล่องแคล่ว ชาวบ้านที่กำลังโกรธ ถึงกับยืนอ้าปากค้างตะลึงกันทั้งบาง เฮ้ย มันเดินได้นี่หว่า วิ่งปร๋อเลย ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ตีนกูเนี่ย จับมัน อย่าให้มันหนีไปได้ เสียงฮือฮากลายเป็นเสียงโห่ไล่ มหกรรมไล่ล่าไอ้ลวงโลกเริ่มขึ้นแล้ว ลุงเข้มวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน เลี้ยวเข้าตรอกซอกซอยเพื่อสลัดคนตาม มันวิ่งเข้าไปในเขตก่อสร้างอาคารพาณิชย์ที่เขากำลังต่อเติมกันอยู่ ทางข้างหน้าเต็มไปด้วยเศษปูน เศษเหล็ก และนั่งร้านระเกะระกะ แต่ลุงเข้มไม่สน นาทีนี้ต้องหนีให้พ้นตีนชาวบ้านก่อน มันวิ่งไป หันหลังไปมองชาวบ้านที่ไล่กวดมาติดๆ อย่าตามมานะเว้ย กูไม่ได้ทำอะไรผิด ต่างคนต่างอยู่สิวะ ปากก็ตะโกนด่า ตาก็มองแต่ข้างหลัง หารู้ไม่ว่า ข้างหน้าที่พื้น ช่างก่อสร้างเขาเพิ่งจะวางถังน้ำสีดำใบใหญ่เอาไว้ ข้างในไม่ใช่ปูน แต่มันคือน้ำยากัดสนิมเข้มข้นผสมโซดาไฟ ที่เขาผสมทิ้งไว้เพื่อจะเอามาล้างคราบปูนแห้ง มันกัดแรงขนาดที่ว่าเหล็กยังละลาย เวรกรรมมันติดจรวดมาถึงตัวแล้วลูกเอ้ย ลุงเข้มสะดุดเข้ากับท่อนเหล็กที่พื้น กึก ร่างถลาหน้าทิ่มลงไปข้างหน้า ตรงดิ่งไปที่ถังใบนั้นเป๊ะๆ ราวกับจับวาง ตูม หัวของลุงเข้มจุ่มลงไปในน้ำยากัดสนิมเต็มๆ น้ำยาเคมีฤทธิ์แรง ไหลทะลักเข้าตา เข้าจมูก เข้าปาก อ้า ร้อน ตาข้า ตาข้า เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสนั่นเขตก่อสร้าง ดังยิ่งกว่าหมูถูกเชือด ลุงเข้มดิ้นพล่านทุรนทุราย เอามือกุมใบหน้าที่ตอนนี้เริ่มมีควันขึ้นฉุยๆ ผิวหนังเริ่มพุพอง ดวงตาที่เคยแกล้งทาขอบตาให้แดง ตอนนี้มันแดงของจริง แดงด้วยเลือดและฤทธิ์น้ำยาที่กำลังกัดกินลูกตาดำอย่างบ้าคลั่ง น้ำตาปลอมๆที่เคยใช้หลอกคน วันนี้มันไม่มีไหลออกมาแล้ว เพราะท่อน้ำตามันไหม้ไปหมดแล้ว ชาวบ้านที่วิ่งตามมา พอเห็นสภาพลุงเข้ม ต่างก็หยุดชะงัก ไม่มีใครกล้าเข้าไปซ้ำเติม เพราะสภาพที่เห็นมันสยดสยองเกินบรรยาย หน้าตาที่เคยดูดี ตอนนี้เละเทะจนจำเขาเดิมไม่ได้ ดวงตาที่เคยใช้มองหาเหยื่อ ตอนนี้มืดบอดสนิท โลกของลุงเข้มดับวูบลงในวินาทีนั้นเอง จากคนที่แกล้งตาบอดเพื่อความสบาย ตอนนี้สวรรค์ประทานพรให้เป็นคนตาบอดจริงๆ สมใจอยากแล้ว และนี่ยังไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตขอทานที่แท้จริงต่างหาก ตอนหน้า บทสรุปชีวิตของไอ้ลวงโลกจะเป็นยังไง รอสมน้ำหน้าพร้อมกันได้เลยลูกเอ้ย กาลเวลาผ่านไป ลุงเข้มรอดตายมาได้ แต่ก็เหมือนตายทั้งเป็น ฤทธิ์ของน้ำยากัดสนิม มันทำลายดวงตาทั้งสองข้างจนบอดสนิท ใบหน้าหล่อเหลาที่เคยใช้หากิน ตอนนี้เต็มไปด้วยแผลเป็นตะปุ่มตะป่ำน่าเกลียดน่ากลัว เงินทองที่เคยหลอกชาวบ้านมาได้ หมดเกลี้ยงไปกับค่ารักษาตัว รถกระบะคันโก้ ถูกยึดเพราะไม่มีปัญญาผ่อน สุดท้าย ลุงเข้มต้องกลับมาที่เดิม ที่ตลาดสดแห่งนี้ แต่คราวนี้เขาไม่ได้มาเพื่อแสดงละคร เขามาในฐานะขอทานตาบอดตัวจริง แกนั่งพิงเสาไฟ เสื้อผ้าขาดวิ่นจริงๆ ไม่ได้แกล้ง ยกมือไหว้ขอทานด้วยมือที่สั่นเทา ไม่ใช่การแสดงอีกต่อไป หิว ใครก็ได้ ช่วยด้วย หิวเหลือเกิน เสียงแหบแห้งที่เปล่งออกมา มันช่างน่าเวทนา แต่กลับไม่มีใครสนใจ ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาจำได้ว่านี่คือ ไอ้ลวงโลกคนนั้น แทนที่จะให้เงิน เขากลับเดินเลี่ยงหนีด้วยความรังเกียจ บางคนถ่มน้ำลายลงพื้นใกล้ๆ ทุย สมน้ำหน้า ตอนดีๆไม่ชอบ ชอบทำตัวเป็นขยะสังคม ทีนี้เป็นไงล่ะ ลำบากของจริงเลยสิมึง คำด่าทอ เจ็บปวดยิ่งกว่าความหิว แม้แต่หมาจรจัด ยังมาฉี่รดขาแกแล้ววิ่งหนี ลุงเข้มร้องไห้โฮ น้ำตาไหลผ่านแผลเป็นที่แก้ม โลกของแกตอนนี้มืดมิดไปหมด มืดทั้งตา มืดทั้งใจ แกเพิ่งเข้าใจความรู้สึกของยายบัววันนั้น ว่าการมองไม่เห็น และถูกคนรังแก มันเจ็บปวดแค่ไหน แต่มันก็สายไปแล้ว ที่จะเอ่ยคำขอโทษ ในขณะที่ลุงเข้มนอนหมดอาลัยตายอยาก หิวจนไส้กิ่ว จู่ๆก็มีมือน้อยๆคู่หนึ่ง ยื่นขนมปังก้อนหนึ่งมาสัมผัสที่มือแก ลุงจ๋า กินขนมปังรองท้องนะจ๊ะ เสียงใสๆเล็กๆนี้ ลุงเข้มจำได้แม่น มันคือเสียงของน้องดา เด็กน้อยคนเดิมที่แกเคยโยนเงินทิ้ง น้องดาจำลุงเข้มไม่ได้ เพราะสภาพหน้าตาแกเปลี่ยนไปมาก เด็กน้อยยังคงมีจิตใจเมตตาเหมือนเดิม ไม่ว่าขอทานคนนั้นจะน่ากลัวแค่ไหน น้องดายัดเหรียญ20 บาทใส่มือลุงเข้ม หนูมีแค่นี้ ลุงเก็บไว้นะคะ ลุงเข้มกำเหรียญ20 บาทนั้นไว้แน่น มือสั่นระริก ภาพอดีตย้อนกลับมาทำร้ายจิตใจ วันที่แกโยนเหรียญนี้ทิ้งลงท่อ วันนี้เหรียญ20 บาทนี้แหละ คือสิ่งเดียวที่จะต่อลมหายใจให้แก ลุงเข้มก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมาขอบคุณ เพราะความละอายใจมันท่วมท้นจนจุกอก จบแล้วนะลูก ตำนานขอทานลวงโลก ลุงเข้มได้บทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิต แลกด้วยดวงตาทั้งสองข้าง คนเรานะลูก ความพิการทางกาย ยังไม่น่ากลัวเท่าความพิการทางใจ ตาบอดยังมีคนจูงเดิน แต่ถ้าใจบอดไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วยหรอกลูกเอ้ย ยายขอถามหลานๆทิ้งท้ายหน่อยสิ 1. ถ้าหนูเป็นน้องดา ถ้ารู้ความจริงว่าขอทานคนนี้คือคนที่เคยโยนเงินหนูทิ้ง หนูจะยังให้เงินเขาอยู่ไหม 2. ในสังคมทุกวันนี้ หนูคิดว่าขอทานปลอม หรือคนรวยที่ชอบเอาเปรียบคนจน ใครน่ากลัวกว่ากัน พิมพ์บอกยายในคอมเมนต์หน่อยนะลูก ยายอยากอ่านความคิดดีๆของหลานทุกคน ใครที่พิมพ์มาด้วยใจบริสุทธิ์ ขอให้ไม่เจ็บ ไม่จน บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะลูกนะ อย่าลืมกดติดตามช่องยายไลไว้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าเตือนสติแบบนี้อีก สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้ะ